สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบเจ็ดนะครับเนาะครับ วันที่สิบเจ็ดเป็นวันพุธล่ะครับ วันพุธที่สิบเจ็ดเดือนกันยาล่ะครับพศกับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดล่ะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องก็ได้แนวทางจากปู่ขุนมาแล้วครับ เป็นตัวเลขลาวครับลาวประจำวันพุธครับลาวปู่ขุนงวดที่แล้วก็หลุดไปครับ ครับสำหรับเลขที่ออกเนาะครับเนาะครับเลขที่ออกงวดที่แล้วหกแปด สองแปด เป็นวันจันทร์ครับ อันนี้เป็นของปู่ขุนงวดวันจันทร์ที่แล้วครับ สองกามาอยู่ครับสำหรับเลขวินของปู่เนาะครับเป็นวันที่สิบห้า บนรางปู่กับศูนย์สองห้าเจ็ดแปดเก้า ครับ เลขที่ออกครับ ของปู่มีหกเนาะครับเนาะครับมีแต่แปดก็มีอยู่ครับสองก็มีครับแปดสองสองแปดจับเอาครับอันนั้นเป็นเลขวินเด้อครับเด้อครับ สำหรับปูจับลูดมากก็มี ศูนย์ล่ะครับ เป็นเลขศูนย์ตัวเดียวครับ ก็มีศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าแปดศูนย์ แปดศูนย์แปดเก้าครับ ก็บ่เขาจักโตแล้วครับ ก็เป็นเลขสูตรเลขคำนวณของปูเนาะครับเนาะครับปูส่งมาครับ ครับนี่เป็น งวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วของปูนะครับเด้อครับ ครับขอขอบพระคุณหลายๆล่ะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะครับ ตัวเลขครับตัวเลขก็มีความเสี่ยงครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเนาะครับ อ่ะก็บ่ว่ากันนะครับสำหรับตัวเลขครับ ครับพิจารณาเอาครับพ่อแม่พี่น้องผู้สำหรับผู้มักล่ะครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาผู้มักเด้อครับเด้อครับ เอาปู่ส่งมาให้แล้วก็สิได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งล่ะครับ ปู่ก็ให้มาแต่เมื่อวานนี่แหละครับ เพราะเมื่อวานนี่ก็ยากเนาะครับเนาะครับก็มีหลายเรื่องหลายเล่าวครับ เป็นของรัฐบาลไทยเมื่อวานนี่ครับ ก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่ล่ะครับสำหรับทางช่องเสียงยาพาเลาะก็ได้ นำเสนอไปสองอาจารย์ ครับ ครับนี่ก็เป็นงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับเอาไปต่อครับ ปู่ขุนพารวยนะครับเด้อครับ งวดประจำวันที่สิบเจ็ดนี่แหละครับ ปู่ว่าขอแก้มือแน่ครับ ครับ เป็นเลขสูตรของปู่ ครับ ปู่ขุนพารวยล่ะครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ เป็นเลขลาว ลาวพัฒนา ครับเป็นลาวพัฒนาประจำวัน ที่สิบเจ็ดล่ะครับ ลาว พัฒนา วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ด กันยายน หกแปด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ บนล่าง บนล่าง บนล่างปูให้ไปที่หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้า ครับ อันนี้เป็นเลขวินครับ อันนี้เป็นเลขวินเนาะครับ เอาจับคู่ เอาตัวหลุดของปูก่อนครับ ปูลูด วิ่งลูด วิ่งลูดไปที่สอง สองกับห้าครับ สองและห้าครับ สองกับห้าเด้อครับเด้อครับ ปูให้มา ปูจับคู่หกคู่เลขหกคู่ของปู จับคู่มากกะมี เลข หกคู่ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองเจ็ด เอา สองเจ็ดห้าสอง ห้าสองปูเป็นตกกลับตัวนี้ครับสองหาเนาะครับเนาะเอา สองเจ็ดห้าสอง แล้วก็ ห้าเก้า ห้าเก้า ห้าเจ็ดห้าไหมครับเจ็ดห้า เจ็ดห้า เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดตัวสุดท้าย ครับ หกคู่ของปูหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสองเจ็ดห้าสองห้าเก้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดครับ อันนี้เป็นเลข ปูจับคู่มาให้ครับ เลขสองตัวครับ ปูว่าไปบนไปล่างนะครับเด้อครับไปบนไปล่างเพิ่นบ่มั่นใจเนาะครับเนาะ ครับเอา ครับ ไปทั้งบนทั้งล่างพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จับเอาครับ สามตัวปูให้มาสามหาง ห้า สอง เจ็ด สอง เจ็ด ห้าครับ สามตัวนี่ก็เข้าก็ถือว่ารวยเนาะครับเนาะ สอง หนึ่ง เก้าสองหนึ่งเก้า ครับ ครับนี่เป็นเลขสามตัว ครับ ถามว่ามีสี่ตัวกับ มาแม่นปูครับสอง เจ็ด เจ็ด สองเจ็ดเจ็ด ห้า สอง สองนะครับเด้อนี่ครับเลขสอง แล้วก็เจ็ด ห้า สอง เจ็ด เอา ตัวหนังสือก็บ่อย่างงามปานใดนะครับ จบป สี่เนาะครับเนาะครับป สี่เอาไก่แรกออก ครับ ครับอันนี้เป็นของปู่ขุนครับปู่ขุน ปู่ขุนพารวยครับ เอา เอา ปู่ขุน พารวย ครับ พิจารณาไปนำกันครับ ลาวพัฒนาบนรางของปูหนึ่งสอง ห้าเจ็ดเก้าครับลูดครับปูเกงเก่งไปที่สอง ลองห้า แต่ว่าปูมากลมสองเจ็ดนะครับกับแปดคือกันครับ สองห้าปูให้ล่องครับ ปูให้ล่องหมดอยู่นี่ครับ ครับมือแรกเนาะครับเนาะวันที่สิบเจ็ดครับเอาแคปหน้าจอครับ แคปหน้าจอสำหรับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของปู่ขุนครับ แคปหน้าจอไว้ครับแก้มือครับแก้มือ ชุดนี้ครับ งามๆเนาะครับเนาะครับหลุดไปที่สองกับห้าปูกลมเด่นไปที่สองเจ็ด สองห้าห้าสองเป็นตัวร่องครับ ครับพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเอาครับ มักกะจัดคัดกะพานนะครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อครับกดติดตามไว้ครับ กดไลค์ให้นำแน่ครับ กันไหมล่ะครับสิบหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ